จะจ่ายแพงกว่าไปทำไมในเมื่อคุณสามารถเติมและได้เพชรที่มากกว่า ขอแนะนำยาดาเกมเซ็นเตอร์ ราคาถูกปลอดภัยมีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมได้หมดไม่สนลูกใครไม่ว่าจะเป็นเกม One Piece Bounty Rush Call of Duty Blue Archive หรือ Harry Potter Magic Awaken และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่เพจยาดาเกมเซ็นเตอร์ในลิงก์ใต้ description ได้เลย เติมได้ทั้งระบบ iOS และ Android สิบ บาทก็สามารถลุ้นเป็นเจ้าของ ไอ ดี ดองเพชร หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน เพชรได้ แนะนำเว็บนี้เลยครับ Zombie Rush เว็บสุ่ม ไอ ดี ดองเพชร No เกียร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นยังไม่พอมีโอกาสลุ้นได้ อี เอ็กซ์ ติดมาใน ไอ ดี อีกด้วย มีทั้งระบบ iOS และ Android กดลิงก์ใต้ description ได้เลย เอาแล้วครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ChinLi Channel นะผมอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้นะผมก็มีการเปิดตัวตัวละครใหม่สองตัวเลยนะผมเป็นตัวละครคิงนะผมแล้วก็ควีนนั่นเองนะฮะแต่อยู่ในรูปแบบของร่างใหม่นะผมบอกเลยว่าน่าจะใช้ไรกว่าเดิมแน่นอนนะฮะและทั้งสองตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครสีแดงด้วยนะผมมาดูกันที่ตัวละครของคิงก่อนเลยนะผมน่าจะเป็นไฮไลท์ของการเปิดตัวครั้งนี้เลยนะฮะเนื่องจากว่าตัวละครคิงเนี่ยเป็นตัวละครสีแดงและเป็นสายหมัดด้วยนะผมความสามารถที่ทางเกมเขาบรรยายเอาไว้นะผมก็คือเป็นตัวละครสายหมัดที่สามารถรับมือกับตัวละครที่มี buff ป้องกันได้ดีมากๆนะผมบวกกับถ้าเกิดว่าเราทำ perfect dodge สำเร็จนะผมจะทำให้ตัวละครนี้มีไฟติดที่หลังนะฮะจากนั้นก็จะป้องกัน damage ได้ถึงสามครั้งเลยนะผมการที่มีไฟติดที่หลังของคิงเนี่ยจะทำให้ตัวละครคิงเนี่ยอยู่ในสถานะไร้เทียมทานเลยนะฮะใครที่กำลังมองหาพื้นที่ในการซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี เกม One Piece Bounty Rush มาที่นี่เลยครับผมกลุ่มแอดเอกใจเกเรนะผมมีสมาชิกถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะฮะต้องการซื้อขาย ไอ ดี หรือ ไอ ดี ดองเพชรนะผมไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือ Android สามารถติดต่อไปที่แอดมินเอกพัฒน์จูจิตได้เลยรับรองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ใต้ description นะฮะของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้น ส่วนทางด้านของควีนนะผมเป็นตัวละครสายวิ่งสีแดงนะผมรอบนี้มาเป็นสีแดงคู่เลยนะครับผมถ้า Flying Pear แล้วก็ Sparking Queen เนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยเลือด low นะผมจากการทำ damage ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยนะผมบวกกับถ้าเกิดว่าเราถูก knock back นะผมหรือว่าซัดปิวนั่นแหละฮะควีนจะหายตัวทันทีนะผมแล้วก็สามารถที่จะแอบไปขโมยธงศัตรูได้นะฮะโดยภาพรวมนะผมสองตัวละครตัวนี้น่าจะเอามาแก้ทางนิกะเป็นหลักเลยนะผมทั้งสองตัวเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นในด้านของตัวละครอย่างคิงเองนะผมที่ออกแบบมาเพื่อให้จัดการกับตัวละครที่มีการ buff defense นะผมก็ต้องมารอดูนะเพราะว่า trade ออกมาในวันพรุ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบไหนนะผมจะจัดการกับ defense ยังไงนะผมจะมีการตัด defense ไหมหรือยังไงนะฮะแต่ถ้าออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะผมผมว่าน่าจะพอที่จะรับมือกับคิดรอได้ด้วยหรือเปล่านะผมอาจจะต้องมารอลุ้นกันอีกทีหลังจากที่ตัวละครมันเข้ามานะผมแต่หลักๆคือตัวละครนี้ออกแบบมาได้อย่างเท่มากๆเลยผมพอ dodge ติดปุ๊บคือมีอมตะสามฮิตเลยนะผมเรียกได้ว่าโคตรจะสงสารอาคาเลยนะผมคือตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้สถานะจาก skill สองเลยนะผมแค่ dodge ติดคือมีอมตะแล้วนะฮะสามครั้งนะครับผม ส่วนทางด้านของควีนเองนะผมเหมือนทำมาเพื่อจัดการสายโล่เลยนะผมเพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้นะผมเนื่องจากว่านิกาเนี่ยมันมีทั้งการ buff defense นะผมแล้วก็มีทั้งลด damage ที่เยอะมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นการที่จะทำ damage ใส่นิกาเข้าเนี่ยจะมีเพียง damage ประเภทเดียวเท่านั้นเลยนะผมก็คือ damage ที่จะเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเท่านั้นนะฮะเหมือนควีนจะทำมาเพื่อเจาะจงเพื่อจะเจาะนิกะโดยเฉพาะเลยนะผมเพราะว่าทั้งสอง skill เนี่ยสามารถทำ damage ได้เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะผมต้องมาดูว่ามันจะเยอะขนาดไหนนะผมแล้วจะถี่ขนาดไหนนะฮะก็ต้องมารอลุ้นกันนะผมว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยหลังจากที่ trait ของตัวละครมันออกมาแล้วเนี่ยผมมันจะออกมาได้ว้าวขนาดไหนนะผมสำหรับสองตัวละครตัวนี้นะฮะว่ามันจะว้าวทั้งสองตัวไหมหรือมันจะว้าวแค่ตัวเดียวนะผมแต่หลักๆคือคิงมันเท่จริงๆนะผมคือมันเท่ทุกท่วงท่าเลยนะผมถ้าใครเป็นแฟนคลับของคิงนะผมผมว่ายังไงก็ต้องสุ่มแน่ๆฮะไม่น่ารอดนะผมโอเคผมนั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วนะผมก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะผมส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน